สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนครับผมอยู่กับผมรายการอีสานอินดี้ทีมงานลูกอีสานนอกบ้านนะครับ
ฟันลอยองค์
มื้อนี้เฮาได้ปลามาแล้วนะครับมื้อนี้ เมืองลอยเกินครับพี่น้องมื้อนี้มากินข้าวเมืองลอยเกินครับ
ในส่วน
นี่ครับพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆน้ำกันนะครับผม
เอาอยู่ไป
มาครับมีต้มปลา
พอแล้วโอ้ยจังละโอมพอแล้ว
ต้มปลาลาบปลาครับพี่น้อง จัง
เอาอันนี้เอานี่เอาไว้กลาง
สบายดิ
เห็นปะ
น็อตเอานะ
เขียนเหรอ
เส้นน็อตบ่ อมเอานั่งลงขึ้นไป
เอา
ก็อยู่ใส่
ไม่ได้ดอกไม่ได้
ผู้บริษัทผม
เอาสอนพ่อกันบ่
อันเดียวกันไงดิ
ทดสอบบ่ทันได้ปรุงอย่างเลยมันคือเสียบอ่ะ
จับแล้ว
จืด
แซ่บแซ่บ
อยู่เดี๋ยวเอาน้ำปลามาเบิ่งไง
หัวลานโพด
หัวลาน
ไปยังไง
อยู่ไหนเขาบ่มีดอกเอาออกไปแล้ว
ไม่มีเหี่ยมึง
เอามาเลยครับ
เบิ้งเร็ว
สบายเนาะ
ดีมากกินเลย
ไปเพิ่งสิบุ
ลุกไป กินได้บ่ล่ะ
มันว่าสุกเลยนะมันดิบเลยนะ
ไอ้กูบ่มกินในก้อนกู
กินเก่า
โอ้ย
มากิน
อ่ะ
ยังอีก
มามา
ก็ แล้วจะไปน้ำปลาอยู่ไสฮะ
นี่เลยครับ
เดี๋ยว
ลูกไปมา
เอามาเนี่ยเอาแก้วน้ำส่งเข้ามาหน่อย
ออกเข้าไป
บ่สุกเนาะ
เอาแก้วให้ มันบ่สู
ผมเอาแก้วเป็นนะ
นั่นเนี่ย เดี๋ยวจังเอาคุณแม่น
เอา
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินตีน
มาที่ต่อไปหาหนู
เออไปบ่
ไป
กูบ่
เออหาเป็นบ่
กูเหรอฮะ
เนี่ย
หา
นี่ผมตากล้อง
หาแง่งครับ
ให้ผู้ใดเรียนล่ะครูแม่นดิ
มันว่าบ่มีแง่แถวนี้มันบ่มีดิจริงๆมันไปเสร็จ
บ่มีบ่มี
มันย่านบ่
ขึ้นโค้งมันละ
อยู่ไกล
มันขี่รถโดยสารกันไปดิ
ไม่ใจหมด
โอ้มา
เฮ้ยได้
อันนี้บ่หา
ได้กินไปบ่อมนี่
จำไปแล้ว
ตายละไม่นั่งสูงกว่าคุยเลย
ทั้งหมด
ไม่ว่ากันเนาะ
ไอ้ประวันน้องดอกดิ
เอาไอ้นั่นเขามาเนี่ย
นี่ขนมอ่ะว่านิ้ว
อีกแค่หนึ่ง
เอาตะวันกินกับอะไรกันเลยนะ
แกดังเนี่ย
เอาอันตะบอลเตะมัน
ใส่มือตามันแซ่บ
เอาปลามานี่ตัวนึงมันเหรอตา สวยมั้งเนี่ย
อืม
เอาเป็นอย่างวะ
พ่อเป็นแล้วไหนพ่อเนี่ย้
โอ
เออนั่งนั่งนั่งมาเป็นอย่างผม ธรรมชาติ
หายละ
โอ้แล้วมันอย่าง
เดี๋ยวไปเล่นน้ำก่อนกลับบ้าน
บอกคู่ไหม พอมึงนอนกับเบิร์ดแก้ว อันไหน
อย่าลืมกินนะเนี่ยกินก็ยังกับเสี่ยวเขาว่า
ไปอีก
ไหนผมจะลอง
ตำหุ้งแล้ว แล้วแต่
เอาเข้าไปกินตะวันเอา
เขา
เดี๋ยวผม
จับไป
ยกไปอีกเลย
เข้าไปลาบเป็ดบางแมนระหว่างกูเดีย
เนี่ยเห็นไหมกล่องผู้ไทย
ผมคือ หาอะไร
อืม
ก็คนเหลืองเนาะ
นี่ไงตาปลา
อันนี้คือลาปลาย ยาสูบบักเยอะหินเลย
ก่อนสุก โอ้ หมดกระก้อย
เป็นไม่ซื้อยาสูบเลย
แต่แม่
ไม่ซื้อไปไหวอะไรเนี่ยล้างบ้านนี่ไง ซื้อไปให้ยาสูบทาง
แต่ที่อยู่ของดึกเอาดึกเอาอ่ะ
ไปเบิ่งเอาเด้อลองมึง
ใบแมงตายเลย มึงนี่
คมเลย
ไปที่ที่อย่างคือเซ่
บุหรี่ไฟฟ้าหนึ่งบุหรี่อยากได้เป็นน้ำงุ้มหมดเด้อ
ไม่ใช่
ใต้น้ำ
ห่างไปแล้ว
ย่างไปดึกลงไป เอามันก็เงียบ
เนี่ย ก็แซ่บคุณแม่คุณเรา
เรื่องนี้ก่อนสั่งไปหาเดี๋ยวไม่ต้องให้แบบ
ยังหัวไหม
ของคงของป้า ใช่ ปลาดุ่มใช่ ถึงหรือเปล่า
เดี๋ยวปิดเทอมไปเฮียผู้ป้อมมัน บุกบ้านผู้ป้อม
เดี๋ยวลา
ผมไปจังรอบเหรอ
ลาเป็ด คุยสู่ฟ้าก่อน
มันต้องกิน
ไปดูดู
ลาเป็ด
บ่ปลาเดี๋ยว
ไปเดี๋ยวไหนนี่ถุงปุ๋ยนี่บ่พอ
บูบานคุ
ใกล้นี่ยันให้เอายันให้เอา
เดี๋ยวลาสุดมันออกมาสองถุงปุ๋ย
ก็เออ
อย่าง
ไก่
ไก่
แล้วนี่เขาเอางัวนั่นน่ะ
กูประมาณกูตั้งชื่อ
เลี้ยงวัวตัวนึง
บูบานผู้แม่นนะ
ก็ไม่
เออ
เออคือ
รีวิวบ้านไหม
เขาเลยคอมเมนต์อีกบุกบ้านยังไงอยู่นอกตรง
ผม
จะไปกินซื้อนั่นมัน
ต้องไป
โอ้ตัวน้ำสุดยอด
น็อต
ผมไม่กินมั้นี่ต้มปลา
เดี๋ยว แซ่บแซ่บบันนิว
ผมกินผัก
ไม่อีกไม่อีก
ตอนนี้มายังอีกเลย
ฮะ
มาลาบงัวหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้เอาเป็ดมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวเขาบอกไม่เป็ด ผมกินฟรีอย่างเดียว
มากินบ้านผมจ้ะ
นี่มหารู้ต้องมาเบี้ยอีก
กูมาหับผมไปเลย
แม่
ผมว่ามื้อนี้คุณแม่สิไปส่งครูเอง
ครับผม
ต้องบ้านไง
ไปหา
ผมตัวกูมาคู่ตาเนาะ
ไปหาหมอนั่นเลย
โอ้ยดีให้นอนมึงนี่ รู้ทุกเรื่องของผู้อื่นไหนยังมีเรื่องเจ้าของ
เอ้าหมอเจ้าอยู่ทางคุณบ่
มา
เอา
อยู่โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลเอกชนโรง
บอโรงพยาบาลปะ
มีสองโรงพยาบาลครับบ่น่าเชื่อครับ
โรงพยาบาลปทุมรัฐไหมครับโอ้โรงพยาบาลนั่น
ปลาขาว
เนี่ยนะครับ
บ่รู้บ่รู้ ตาขาว
แม่น
โรงพยาบาลว่าปีไหมครับ
ว่าปีไปทางบ้านกู
อ๋อเพื่อนอ้อมนี่ อ้อมไปหาคนหนึ่งก่อนเลยไปเลยคนหนึ่ง หลายคน เออจำแข็ง
ผู้แม่นครับ
เจ้าบ่าว
ที่กูเบิดได้บ่นี่ที่อันอ้อมไปนี่
อ้วนที่คู่จากคุณ จากถนนน่ะ
ที่ครูหรอที่พ่อครู
เออ
พ่อคุณพ่อมองไฟใหม่
ขอแน่นะ
ที่พ่อครู
ขอบคุณนะครับ
ขอแน่อัน
เจ้าลูกตาเบื่อเนาะ
บอกว่าผมมีน้อง
น้องหน้าตาดีชมพูบอกมัน มีแต่หมดไอ้เหี้ย
ไม่รู้
โดนน้ำไม่ได้หนู
มันมีไงกูเต้หัวเจ้าของอ่ะดอง
ปึ๊กเนาะ
เนี่ย
แม่ง
กูเรียกกูว่ากูขึ้นนะขึ้นในนิ้วละให้ นั่นกูบ่มั่นใจกูย่านมันอันเอาอันหมดลงใส่หัวเราดึกกู <laughs> ลงอย่างคอเลย
ครูครับมันจะเกือบดึงผมในแต่ผมเบาครู
เดี๋ยวในโอมกระบะเหรอ
เออผมเอาเลยเดี๋ยว
ในโอมกระบะวะ
โอมมีมารยาท
คนเงียบเลย
ก็เงียบ
มันขึ้นหอดบาทแล้ว แค่คิดดูคิดมากกว่าซุ่มเห็นว่ะ
คือกันอยู่บ่
ผม
แซ่บบ่
คำปุ๊บเอ้ยไม่ใช่
แหมกินใส่กล่องแค่บาท
กูเลยเบิ่งคลิปแล้วของใจกันมา
เนี่ย
กินก่อนรู้ห้องให้ บ้าบ่
เอาให้ยัง กดปิดหนึ่งว่า โอ้โหโอ้ยกินได้กล้องเดี๋ยวกินกินก้อนกัน
เรียกงัวเนี่ย
ฮ้อนฮ้อน